สมัยอ่อนวง ก็เป็นศิลปินเพลงอีกท่านหนึ่งนะครับที่ เคยเข้ามาแสดงหนัง แล้วไม่ใช่เข้ามาแค่ร้องเพลงนะครับ ยังมีบทบาทในการแสดงเรียกว่ามีบทพูดนะครับ เป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งของหนังนะครับ แสดงหนังไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเวลาจะใช้ภาพ จากหนังนั้น หนังบางเรื่อง ไม่มีฟิล์มเหลืออยู่นะครับบางเรื่องก็ไม่เคยออกเป็น เทปวิดีโอหรือว่าแผ่น วี ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี นะครับ ก็เลยเหมือนกับหาหนังดูได้ยากนะครับ คุณสมัยอ่อนวงนั้นเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พวกเรากลุ่มวัยหวันวันวานกรุงเทพ ร่วมมือกับพิพิธภัณฑ์ มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ จัดกิจกรรม ทำบุญแล้วก็ฉายหนังเพื่อรำลึกถึง ผลงานภาพยนตร์ของคุณ สมัยอ่อนวงนะครับ เมื่อเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้แหละครับ ก็นำฉากที่คุณสมัยอ่อนวงร้องเพลงในหนังนะครับ หลายๆเรื่องตัดต่อมารวมกันนะครับ บางเรื่องมีบทพูดนะครับก็ใส่บทพูด ถ้าเป็นหนังสิบหกมมบางเรื่องที่เรายังไม่พากย์เสียง หรือว่าไม่มีเสียงพากย์อยู่ในเรื่องนะครับก็ยกข้ามไปก่อนนะครับ มีเวลารำลึกกัน ช่วงเช้านะครับก็ฉายหนังที่ คุณสมัยอ่อนวง ร้องเพลงแบบนี้แหละครับ หรือบางท่านบอกว่าทำไมไม่บอกชื่อหนังนะครับ ชื่อหนังนี้ผมเขียนไว้ด้านล่างเห็นไหมครับ ชื่อเรื่องแม่ศรีไพร นี่คุณจิรภาปัญจศิลป์นะครับ จับคู่กับคุณสมัยอ่อนวงในเรื่องนี้นะครับ บางท่านอาจจะคิดว่า เราจัดกิจกรรมในลักษณะนี้เพื่ออะไรนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คิดถึงศิลปินดาราต่างๆ ศิลปินนักร้องที่มาแสดงหนังนะครับ ศิลปินดาราที่แสดงหนังผู้สร้าง ผู้กำกับหลายๆคนนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ บางท่านเสียชีวิตไปนานจนคนลืมนะครับถ้าเราไม่ทำ กิจกรรมในลักษณะนี้ ก็จะไม่มีโอกาสพูดถึงเลยนะครับ ก็คิดว่าเพียงปีละหนึ่งครั้ง ซึ่งก็จะเหมือนกับเดือนละหนึ่งครั้งนะครับเดือนที่ ศิลปินเหล่านี้เสียชีวิต เราก็จะจัดกิจกรรมฉายภาพยนตร์ เพื่อรำลึกถึงก็ไม่ได้ฉายกันยืดยาวนะครับตัดต่อสั้นๆนะครับเพราะว่า เดือนหนึ่งหนึ่งนี้ศิลปินเสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับรวมๆกันหลายๆปี บางเดือนนี่สิบห้าคนสิบหกคนนะครับ ถ้าฉายกันยาวๆนี่ไม่พอครับเวลา เราใช้เวลาตอนกลางวันวันอาทิตย์วันเดียวนะครับฉายรวบยอดทุกคนให้หมดนะครับ เพื่อที่จะบอกว่านี่คือศิลปินดาราที่เสียชีวิตแล้วพวกเรายังคิดถึงอยู่ครับ